ขึ้นมา ขึ้นมา มาเร็ว เร็ว เร็ว มา ขึ้นมา ขึ้นมา เออ อ้าว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมา ขึ้นมา เออ เร็ว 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 อุ้ย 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 ตัวฉลาด ฉลาดหาทางออกนั่นน่ะ เอาขึ้นมา โน่น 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 ตัวฉลาดอยู่โน่น โน่น ไปแล้ว ไปแล้ว เออ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา ไหน ทางออกอยู่ไหน นั่น ไปแล้ว ไปแล้ว นู่น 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 เพื่อนไปนู่น นู่น นี่ มาแล้ว อู้ย ฉลาดแท้ ฉลาดแท้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย